ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Demon Slayer กันอีกแล้ว ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูรีวิว skill ตัวละครกันเหมือนเดิม และตัวละครที่เราจะนำมารีวิวในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเรนโงคุนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเรนโงคุระดับ ยู อาร์ นั่นเองนะ เป็นร่างที่ผมคิดว่าใครที่เป็นแฟนๆเรนโงคุน่าจะอยากเห็นกัน ก็คือร่างที่สามารถเบิกปานหรือว่าเปิดปานหรือว่าสร้างปานขึ้นมาที่ตรงหน้าผากได้นั่นเองนะ ก็เสาหลักหลายๆ คนที่ไปถึงภาคสุดท้ายเนี่ยก็สามารถสร้างปานขึ้นมาที่หน้าผากกันได้หมดเลยนะครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียตรงที่ใครสามารถสร้างปานมาได้ก็จะมีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีประมาณนั้นนะครับ ถ้าผมจำเนื้อเรื่องไม่ผิด แต่น่าเสียดายที่ในเนื้อเรื่องหลักเรนโงคุเนี่ยมันดันเจออากาสะจัดการก่อนที่จะไปถึงภาคสุดท้าย เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสในการเห็นเรนโงคุร่างที่มีปานในเวอร์ชันอนิเมะนะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยเขาสานฝันจัดมาให้เพราะงั้นในคลิปนี้เราก็จะมาดูกันดีกว่าว่าเรนโงคุร่างที่สามารถเปิดปานได้นะครับผมเขาจะมีความสามารถยังไง ก็ตัวละครเรนโงคุร่างนี้จะมาเป็นสายแทงด้วยนะครับ skill น่าจะน่าสนใจมากๆส่วนวิธีในการได้รับตัวละครเรนโงคุร่างนี้เนี่ยเราก็จะได้รับมาจากกิจกรรมในการอัญเชิญจำกัดเวลานะครับแต่ว่าตอนนี้ตู้เรนโงคุผ่านไปแล้ว ถ้าใครอยากได้ก็ต้องรอ rerun อีกทีหนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะนานแหละเพราะตัวละครมันเพิ่งเข้ามา ก็นับได้ว่าเป็นตัวละคร ยู อาร์ ตัวใหม่ล่าสุดของเกมนะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะต่อจากเซนเนสึร่างทองไม่สิ น่าจะต่อจากตัวละครเสาหลักอีกตัวหนึ่งครับผมที่มาเป็นร่างปีศาจที่ผมได้เพิ่งรีวิวไปก่อนนั้น ต่อจากตัวนี้นั่นเองนะครับก็ตัวละครระดับ ยู อาร์ เนี่ยมันเถื่อนทุกตัวเดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยดีกว่านะครับเราก็มาเริ่มกันที่ skill ที่ หนึ่ง กันเลยดีกว่านะครับตัวละครเรนโงคุร่างนี้เนี่ยจะทำการกระโดดไปโจมตีใส่ศัตรูฝั่งตรงข้าม ที่มีค่า เอ ที เค สูงที่สุด โจมตีเสร็จแล้วยังไม่พอนะครับยังมีความสามารถในการแปะ debuff ใส่ศัตรูด้วย debuff อันแรกจะมีชื่อว่าโซ่แดดร้อน จะทำให้ศัตรูที่ติด debuff นี้ไม่สามารถใช้ skill หรือว่าใช้ทักษะอะไรได้ จะทำได้เพียงแค่การโจมตีปกติเท่านั้นนะ debuff นี้จะติดเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ด้วยกัน เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด debuff stun นะครับหรือว่าเวียนหัว ซึ่งก็จะไม่สามารถดำเนินการใด ๆ ได้ และถ้าตัวละครเรนโงคุเนี่ยได้รับ mark หรือว่าได้รับ buff อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันจะทำให้การโจมตีของตัวละครเรนโงคุเนี่ยสามารถโจมตีแล้วก็กระจายความเสียหายใส่ศัตรูรอบๆด้วยนะ พร้อมกับทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff ที่มีชื่อว่าบาดเจ็บหนักได้ด้วยไอ้ debuff บาดเจ็บหนักตรงนี้นะครับมันจะทำให้ความเสียหายที่ได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์สามารถสะสมได้สูงสุดที่ สิบ ชั้น แล้วก็จะติดนานเป็นระยะเวลา สอง turn แค่ skill แรกก็จัดได้ว่าโกงแล้วก็ป่วนมากๆแล้วนะครับไปใบ้ฝั่งตรงข้ามไม่ให้สามารถทำการใช้ skill ได้แล้วก็จะมีโอกาสในการติด stun อีกด้วย และตัวละครที่เรนโงคุจะเล็งเป้าในการโจมตีก็ดันเป็นตัว damage ที่แรงที่สุดของฝั่งตรงข้ามด้วยนะ ส่วนถ้าใครที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้แล้วก็สนใจอยากดาวน์โหลดเล่นเกม Demon Slayer เกมนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำวิธีในการดาวน์โหลดเกมนี้กันนะครับผมขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกคนกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดเราจะเด้งมาที่หน้าดาวน์โหลดหน้านี้ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการกดดาวน์โหลด for Android ไปได้เลยพอกดดาวน์โหลด for Android ไปแล้วนะครับ เราก็จะได้รับมาเป็นไฟล์ เอ พี เค เราทำการกดติดตั้งไฟล์ เอ พี เค เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รับมาเป็นตัวแอป x7game อันนี้ใกล้เราเนี่ยทำการเปิดแอป x7game ขึ้นมา พอเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ให้เราไปที่ช่องค้นหาพิมพ์ชื่อเกมกดค้นหานะครับเราก็จะเจอกับตัวเกมที่ด้านบนสุดให้เราทำการกดเข้าไป แล้วก็กดดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยสำหรับคนที่เข้าเกมมาครั้งแรกตัวเกมจะเด้งมาที่หน้าล็อกอินนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีดีๆในการล็อกอินโดยการใช้เพียงแค่ Gmail อันเดียวนะพอเราเด้งมาที่หน้านี้ให้เรากดไปที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลเราก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับด้านบนให้เราทำการกรอกอีเมลที่เราต้องการจะแชร์ล็อกอินได้เลยหลังจากกรอกไปแล้วก็ให้มาที่ช่องรหัสนะครับกดคำว่ารับรหัสก็จะมีโค้ดส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอกให้เรานำโค้ดตรงนั้นมาใส่ที่ช่องกรอกรหัสตรงนี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยส่วนครั้งต่อไปที่เราต้องการที่จะล็อกอินเกมนี้นะครับผมก็ให้เราใช้เมลเดิมแล้วก็ใช้วิธีล็อกอินแบบเดิมได้เลยส่วนคนที่เข้าเกมมาแล้วและตัวเกมยังไม่ได้เป็นเวอร์ชัน patch ภาษาไทยแบบเดียวกันกับผมเนี่ยก็ให้เราทำการเปิดแอป x เจ็ด Game ขึ้นมานะครับไปที่คำว่าการแปล แล้วก็ให้ดูที่ด้านบนคำว่า patch นะครับผมให้เราทำการเลื่อนหาคำว่าไทยนะแล้วกดเข้าไปกดยืนยันตัวเกมจะทำการ restart เกมแล้วก็เข้าเกมมาพร้อมกับเวอร์ชัน patch ภาษาไทยให้เรา ต่อไปมาดูกันที่สกิลที่สองนะครับก็จะมาเป็นสกิลติดตัวหรือว่าสกิล passive นั่นแหละที่สกิลเลเวลสามนะครับจะเพิ่ม เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ speed สามสิบ หน่วยนะในตอนเริ่มของแต่ละ turn นะครับตัวละครเรนโงคุเนี่ยจะมีการมอบ buff ให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยสามารถสร้าง damage จริงได้ตามจำนวนดาวของตัวละครเรนโงคุนะก็ถ้าทำการอัพไปจนเจ็ดดาวลุงนะครับก็จะทำการมอบ damage จริงให้สูงสุดที่ หกเปอร์เซ็นต์ เลยเท่านั้นยังไม่พอนะครับการโจมตีโดยที่ไม่ใช้สกิลของตัวละครเรนโงคุเนี่ยก็จะมีโอกาสในการแปะ debuff นะครับผมไอ debuff โซ่ล็อกตรงนั้นนะครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยเหมือนกับติดใบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะและเรนโงคุเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการช่วยแชร์ damage กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับเวลาที่เพื่อนร่วมทีมโดนโจมตีเนี่ยตัวละครตัวนี้จะช่วยดูดซับความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพื่อนร่วมทีมได้รับและก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เวลาตัวละครเรนโงคุเนี่ยโดนโจมตีเขาจะมีความสามารถในการโจมตีสวนกลับนะครับผมหรือว่าไล่โจมตีใส่ศัตรูซึ่งก็จะมีการสร้างความเสียหายและก็ฮิวเลือดให้กับตัวเองต่อไปมาดูกันที่สกิล ulti ของตัวละครเรนโงคุร่างนี้กันบ้างนะครับก็จะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีมนะครับถ้ามีโล่เนี่ยก็จะเผาโล่ศัตรูทิ้งแล้วก็จะทำการแปะ debuff เผาไหม้กับศัตรูฝั่งตรงข้ามที่มีค่าพลังโจมตีสูงที่สุดด้วยซึ่งการโจมตีจากสกิล ulti เนี่ยก็จะมีโอกาสในการแปะ debuff ไอโซ่แดดตรงนั้นด้วยนะครับที่จะทำให้เหมือนกับศัตรูติดใบไม่สามารถใช้สกิลได้เว้นแต่การโจมตีธรรมดาและถ้าตัวละครเรนโงคุเนี่ยใช้ ulti โดยที่มีหลอดเลือดสีม่วงด้านล่างจนเต็มนะครับมันก็จะทำการอัปเกรดให้สกิล ulti สามารถสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยและสุดท้ายก็มาถึงกันที่สกิลที่สี่ของตัวละครเรนโงคุนะครับก็จะมาเป็นสกิลติดตัวหรือว่าสกิล passive นั่นแหละครับเขาเขียนเอาไว้ว่าตัวละครเรนโงคุเนี่ยจะไม่สามารถตายได้สามครั้งนะคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดหมดแล้วเขาจะเป็นอมตะนะครับไม่โดน damage และถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาตีตัวละครเรนโงคุตอนที่เขาติดอมตะหรือว่าไม่ตายอยู่เนี่ยเขาจะมีความสามารถในการยั่วยุศัตรูฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับก็จะทำให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยบังคับโจมตีธรรมดาใส่ตัวละครเรนโงคุที่เลือดเหลือศูนย์หรือว่าเหลือหนึ่งอยู่ และหลังจากที่ตัวละครเรนโงคุนะครับผมทำการใช้เอฟเฟกต์ไม่ตายไปแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะมีการเด้งเลือดกลับมา สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวละครตัวนี้ ก็เป็นตัวแทงที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งตรงที่มีความสามารถในการกันตายกับตัวเองได้ถึง สาม ครั้งนะครับผมแล้วก็จะมีการโจมตีที่ติดใบ้ทุก skill เลยนะครับจากที่ผมดูอยู่นะ มันไม่เชิงใบ้อะครับมันเป็น skill ที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถออก skill ได้เว้นแต่ว่าการโจมตีธรรมดาเท่านั้น ก็เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชัน skill ของตัวละครเรนโงคุร่างนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามันจะอลังการสมกับเป็นตัวละครระดับ ยู อาร์ ไหม ไปดูการต่อสู้กันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ skill ที่หนึ่งกันก่อนนะ กระโดดเข้าไปฟันศัตรูที่มีค่า เอ ที เค สูงที่สุดนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็รับ damage ซึ่งบางทีมันก็จะมีโอกาสในการตีสวนด้วยนะครับเวลาที่ตัวละครเรนโงคุเนี่ยโดนโจมตี แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการตีสวนของ skill เลเวลหนึ่งเนี่ยมันน้อยนะครับก็ถ้าตีสวนก็จะตีสวนกลับไปทั้งทีมแบบนี้นะ โอกาสที่เลเวลหนึ่งรู้สึกว่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไป ulti นะครับผมก็จะเป็นการพุ่งไปฟันศัตรูที่ตรงกลางนะ แล้วก็แปะเผาไหม้ไปทั้งทีมนะครับ จะได้ตีสวนอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าการตีสวนมันเท่มากๆเลย เขาตีมาสี่ครั้งไม่สวนสักรอบเลยนะครับ ถ้าเป็น skill เวลสามผมคิดว่าน่าจะได้สวนไปอย่างน้อยก็สักรอบสองรอบแหละ และตรงนี้ก็กระโดดไปฟันเรนโงคุที่เป็นร่างปกติไปนะครับผม แล้วก็จะติด ไอ ดี บัฟโซ่นะที่จะไม่สามารถทำการใช้ skill ได้นะครับ ได้แต่การโจมตีปกติเท่านั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรต่อไปหรือเปล่านะครับ ผมลุ้นให้ตีสวนเท่านั้นนะไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะ โอเคอันนี้ก็ตีธรรมดานะครับ เป็นท่าตีปกติ จะตีสวนให้เห็นอีกสักรอบหรือเปล่าเรนโงคุนะขอสักที ไม่น่าจะมีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันตอนกันตายกันดีกว่าว่าเป็นประมาณไหนนะอ่ะเมื่อกี้ก็นับได้ว่าเป็นการตีสวนนะครับ โอเค อันนี้ตีธรรมดาใส่เนซึโกะหายไปแล้ว ฝั่งตรงข้ามขอแรงๆหน่อยได้ไหม เอาให้เลือดเรนโงคุหมดอะครับ ผมอยากเห็นเอฟเฟกต์ตอนที่ตัวละครตัวนี้ตายแต่ไม่ตายนะ แล้วก็เปิด ulti ไปแล้วฝั่งตรงข้ามจะรอดกันไหมเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะหายหมดปะทันจิโร่สู้หน่อย ทันจิโร่ไม่น่าจะไหวนะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปในการมารีวิวตัวละครเรนโงคุร่างที่สามารถเปิดปานได้ในเกมก็จะเป็นประมาณนี้แหละกัน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม Demon Slayer คลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ